Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้ผมจิบหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่อ่านจบมาเมื่อสักประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับ อยากมารีวิวนะฮะ ก็เป็นหนังสือที่ชื่อว่า Hidden Potential เขียนโดยคุณอดัมแกรนต์หรืออาจารย์อดัมแกรนต์จาก Wharton Business School University of Pennsylvania นะครับ ก็ต้องบอกว่าอดัมแกรนต์เป็นหนึ่งในอาจารย์แล้วก็นักเขียนที่ผมติดตามนะครับ เป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับนะครับ เริ่มต้นอ่านหนังสืออาจารย์อาจารย์อดัมแกรนต์เนี่ยจาก Give and Take Original มาถึง Option B นะครับที่เขียนคู่กับ Sheryl Sandberg นะครับแล้วก็ล่าสุดก็ Think Again นะเรียกว่าอ่านทุกเล่มดีกว่าที่อดัมแกรนต์เขียน แล้วก็ล่าสุดอดัมแกรนต์เขียนหนังสือที่ชื่อว่า Hidden Potential เนี่ยก็เลยไม่ลังเลใจนะครับเห็นเพื่อนๆใน Facebook บางท่านเนี่ยโพสต์มาว่าออกแล้วนะ แล้วบางคนก็แท็กผมมาหรือว่าส่ง message มาว่าเอออาจารย์ได้อ่านหรือยังนะก็ก็สั่งซื้อทันทีที่ที่รู้นะครับ แล้วก็หยิบมาก็อ่านจนจบ วันก่อนได้เขียนรีวิวใน Facebook ส่วนตัวแล้วก็ในเพจแล้วเรียบร้อยได้มา สามสิบแปด ข้อคิดเลยนะครับ อันนี้เป็นที่มาที่ไปของหนังสือเล่มนี้นะฮะเราเริ่มต้นกันเลยนะครับ อันแรกคือคนที่เติบโตเนี่ยไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุด แต่เป็นคนที่พยายามทำให้ตัวเองและคนอื่นๆฉลาดขึ้น เออจริงๆ Hidden Potential เนี่ยมันพูดถึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่นะ วิธีการดึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ ผมเห็นว่าหลายวิธีเป็นสิ่งที่เราอาจจะเหมือนกับมองข้ามไปนะยังอยากเราเราอยากเก่งขึ้นเราอยากเติบโตขึ้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะเอาแค่ว่าเราฉลาดอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วมันคือคนที่พยายามทำให้คนอื่นดีขึ้นน่ะทำให้คนอื่นฉลาดขึ้น แต่ไม่ได้ละเลยตัวเองนะทำให้ตัวเองฉลาดขึ้นด้วย อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าบางคนมองมองข้าม หรือว่าบางคนมองแค่ว่าฉันไม่สนใจคนอื่นหรอกเดี๋ยวคนอื่นจะมาฉลาดกว่าฉัน เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันจะฉลาดของฉันอยู่คนเดียว ความรู้ฉันจะไม่สอนใครนะครับ จริงๆแล้วการที่พยายามให้คนอื่นดีขึ้นฉลาดขึ้นเนี่ยตัวเองจะจะจะเติบโตมากขึ้นไปอีกนะครับ ข้อสองนะฮะลองทำอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำโดยเฉพาะการอ่านและการเขียนที่จะช่วยทำให้เราวิเคราะห์สิ่งต่างๆได้ดีขึ้น จริงๆคนที่จะจะเรียกว่าปลดปล่อยศักยภาพตัวเองได้เยอะเนี่ยนะครับ ต้องทดลองทำอะไรที่เราไม่ค่อยได้ทำโดยเฉพาะใครที่ไม่เคยเขียนผมแนะนำลองเขียนดูผมผมบอกได้เลยว่าชีวิตผมเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นส่วนหนึ่งคือผมได้มีโอกาสเขียนครับ เพิ่มผมชอบอยู่แล้วด้วยแต่ว่าแต่ก่อนก็ไม่ได้มีโอกาสเขียนนะพอมาเปิดเพจมาเขียน มาออกมากลายเป็นหนังส่งหนังสือเนี่ยมันทำให้ผมได้ปลดปล่อยพลังนะครับหรือศักยภาพบางอย่างที่ซ่อนอยู่อ่านนี่ผมก็พูดถึงว่ามันมันช่วยผมได้จริงๆนะครับ โดยธรรมชาตินะมีคนถามบอกอาจารย์ขอหนังสือเล่มที่มันเปลี่ยนชีวิตอาจารย์ได้ไหมไม่ไม่ไม่รู้ตอบไม่ได้แต่ผมว่าทุกเล่มมันเปลี่ยน สำหรับผมแล้วเนี่ยการอ่านมันเป็นอินพุตชั้นยอดเลยนะที่มันเข้ามาในสมองเราแล้วถ้าคุณไม่อ่านคุณเขียนไม่ได้นะครับถ้าคุณไม่อ่านคุณมาพูดพอดแคสต์แบบเกือบ สองพัน ตอนแบบนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมทำอยู่มันเหมือนกับเราได้ปลดปล่อยศักยภาพเราเนี่ยมันมาจากการอ่านและการเขียนเลยนะครับ แล้วยิ่งยิ่งอ่านเสร็จแล้วยิ่งมาเขียนสรุปอย่างเงี้ยหรืออย่างเงี้ย Hidden Potential เนี่ยผมอ่านจบแล้วนะแล้วผมมาเขียนเนี่ยผมทำให้ผมรู้เรื่องในสิ่งที่ผมอ่านมากขึ้น แล้วยิ่งเอามาเล่าให้คนอื่นฟังอีกยิ่งเข้าใจมันลึกซึ้งขึ้นนะครับอันเนี้ยช่วยช่วยทำให้เราสามารถปลดปล่อยศักยภาพที่ซ่อนอยู่ของเราได้นะครับ อันที่สามครับให้เราลองทักษะใหม่ๆโดยไม่จำเป็นต้องรู้สึกว่าตัวเองพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลว่าคุณจะทำอะไรคุณอย่าคิดว่าโอ๊ยทุกอย่างต้อง perfect ไม่มี perfect ถ้าคุณรอวันที่คุณพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะฉะนั้นลองนะครับ ถ้าผมจะเปรียบเทียบตัวผมเองนะผมก็จะเปรียบเทียบพอดแคสต์ที่ผมเล่าให้ฟังว่าวันแรกที่ผมทำเนี่ยไมค์ยังไม่มีเลยครับ ผมยังไม่รู้เลยครับว่ามันใช้โปรแกรมอัดโปรแกรมอะไรแต่ผมก็ทำนะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอเราเริ่มทำเราเริ่มรู้เดี๋ยวเราค่อยๆปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงและทำให้มันดีขึ้นไปได้เรื่อยๆนะจนมารู้ตัวอีกทีก็ สองพัน สองพัน จะ สองพัน ตอนแล้วนะครับ อันที่สี่ครับการทำอะไรใหม่ๆจะทำให้เรารู้รู้สึกอึดอัดใจในตอนแรกเสมอ แต่ถ้าเราทำถ้าเราอยากสำเร็จเราต้องทนกับความอึดอัดใจแบบนี้ได้อันนี้ชัดเจนเหมือนกัน ผมเล่าถ้าเมื่อกี้พูดถึงพอดแคสต์ขอพูดถึงพอดแคสต์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องอื่นด้วยพอดแคสต์ครั้งแรกพูดเป็นไหมไม่เป็นครับ จะให้ผมมารีวิวแบบนี้ผมทำไม่ได้นะครับตอนแรกอะ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอึดอัดใจไหมอึดอัดใจแล้วฟังพอดแคสต์ตัวเองก็ขำตัวเองนะวันก่อนผมผมเอาโพสต์ว่าว่าไอ้ Spotify เขาบอกว่าปีนี้คุณฟังอะไรเยอะสุดนะแล้วผมก็พบว่าพอดแคสต์ผมเนี่ยผมฟังพอดแคสต์ตัวเองเยอะสุด ก็เขียนโพสต์ไปขำๆว่า ถ้าเป็นชาร์ตอื่นผมคงไม่ติดอันดับหนึ่งอะแต่ชาร์ตเนี้ยอันดับหนึ่งเพราะว่ามันคือชาร์ตของผมเองนะครับก็มีคนมามาคอมเมนต์บอกว่า แบบพูดเองฟังเองแล้วมันรู้สึกเขาเองนะเขาไม่ได้พูดถึงตัวผมนะเขารู้สึกเขินๆอะไรเงี้ยใช่ผมก็เป็นครับโดยเฉพาะช่วงแรกๆแต่ช่วงนี้ไม่เป็นแล้วนะชินนะครับ เพราะฉะนั้นทำอะไรใหม่ๆอึดอัดครับพูดไม่ค่อยเก่งตะกุกตะกักสอนหนังสือก็เหมือนกัน ก่อนมาเป็นอาจารย์ผมเคยสอนที่ไหนไม่เคยนะครับ พอมาสอนนี่โหรู้สึกอึดอัดใจเลยไม่ไม่ comfortable เลย ขับรถก็ใช่ ก่อนขับรถเป็นโหย เหงื่อแตกเลยครับอึดอัดใจฮะแต่ถ้าเราอยากขับรถขับรถเป็นเราอยากสอนหนังสือให้ได้เราอยากทำพอดแคสต์ให้ได้หรือเราจะเขียนลงบล็อกตอนแรกก็อึดอัดใจเขียนลงเพจก็อึดอัดใจกลัวคนล้อ แต่เราอยากสำเร็จเราต้องทนกับความอึดอัดใจแบบนี้ครับแล้วมันจะเป็นสักพักหนึ่งแล้วมันจะหายฮะ ถัดไปครับข้อห้านะครับ พยายามลองผิดลองถูกดูครับ และให้เราตั้งเป้าหมายความล้มเหลวไว้ทำแบบนี้จะทำให้เรากล้าที่จะล้มเหลวมากขึ้น ในหนังสือมีตัวอย่างหลายๆตัวอย่างนะครับ แต่ว่าผมผมจำตัวอย่างอันนึงได้ที่ไม่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ด้วย คือมันมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย เขาอยากจะมีแฟน เสร็จแล้วเนี่ย เขาไม่กล้าจีบผู้หญิง เขาไม่กล้าไปทักผู้หญิง เพราะว่าเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวผู้หญิงจะปฏิเสธเขานะ สิ่งที่เขาทำคือ เขาตั้งเป้าแห่งความล้มเหลวเลยว่าจะให้ผู้หญิงปฏิเสธ ในการคุยกับเขาอะ ถ้าผมจำไม่ได้เท่าไหร่ร้อยคนมั้ง คือเพราะนั้นแต่ละวันเนี่ยเขาเดินไปเจอผู้หญิง เขาก็ไปชวนผู้หญิงไปเดท ซึ่งไม่มีใครไปนะก็ก็ด่าเขามั่งปฏิเสธเขามั่งหรือเดินหนีเขามั่งอะไรเงี้ย แต่เขานับเลยว่าวันนี้ได้ตามเป้าแล้ว วันนี้ต้องให้คนปฏิเสธสิบคนเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันที่เขาออกไปพูดเนี่ยคือเขาเขาไม่ได้รู้สึกกลัว เพราะว่าเขาเขาตั้งเป้าในการแห่งความล้มเหลวไว้ เขาตั้งเป้าว่าจะต้องมีคนปฏิเสธเขาร้อยคนหรือหรือกี่คนผมจำไม่ได้ละ แต่สุดท้ายก็สำเร็จนะ ก็มีคนยอมไปเดทกับเขาจนได้นะ อย่างเงี้ยคือคือลักษณะ concept ของการที่เราจะกล้าที่จะล้มเหลว เพราะนั้นถ้าเราตั้งเป้าว่าฉันจะต้องจีบคนนี้ให้ได้เลยมันมันก็ยากใช่ไหม อันนี้ยกตัวอย่างนะครับจำ quote หรือคำพูดของไมเคิลจอร์แดนซึ่งเป็นนักบาสเกตบอลที่ประสบความสำเร็จมากๆคนหนึ่งเป็นตำนานแล้วกันนะ เขาบอกว่า เขาอะ อะไรนะชูตลูกที่แบบว่าตัดสินเกมไม่ลงอ่ะยี่สิบหก ครั้งมั้งถ้าจำไม่ผิด แบบประเภทนาทีสุดท้ายแล้วเขาส่งให้จอแดนชูตแล้วจอแดนชูตไม่ลงแล้วทีมแพ้ยี่สิบหก ครั้งเขาชูตไม่ลงเป็นพันๆลูก แต่เรื่องพวกนี้ทำให้เขาสำเร็จ ก็แปลว่านี่แหละความล้มเหลวนี่แหละมันเป็นหนทางไปสู่ความสำเร็จ ผมก็เคยพูดบอกว่าทำยุทำสตาร์ทอัพนะ เขาบอกโอกาสสำเร็จ สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสล้มเหลว เก้าสิบ แปลว่าล้มเหลวครั้งแรกเนี่ยเราเริ่มใกล้ความสำเร็จมากขึ้นนะ คุณล้มเหลว เก้า ครั้งครั้งที่สิบคุณจะสำเร็จ เพราะนั้นนับความล้มเหลวเนี่ยเป็นความก้าวหน้าได้ อย่างนี้คุณจะไม่กล้าที่จะล้มเหลว วงเล็บโน้ต แต่อย่าล้มให้ให้หนักมาก อย่าเอาเงินทั้งชีวิตมาทุ่มใจเย็นนะครับ Weekend Entrepreneur ที่ผมพูดนะผมถึงบอกไงครับว่าถ้าคุณไม่ลงทุนเยอะ คุณล้มแล้วคุณลุกมาใหม่ได้ เดี๋ยวคุณก็ล้มใหม่ คุณก็ลุกมาใหม่ได้ คุณล้มไปสักสิบครั้งเดี๋ยวคุณก็ประสบความสำเร็จ อันที่หกครับทำตัวเหมือนฟองน้ำที่จะซึมซับความรู้ดีๆเข้าสู่ตัวเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่เป็นฟองน้ำฟองน้ำมันคือมีน้ำเข้ามามันก็ซึมซับซึมซับซึมซับเข้าไปนะคุณไม่เป็นฟองน้ำคุณก็จะปิดกั้นความรู้ใหม่ๆนะเพราะนั้นคุณก็คุณก็ไม่สามารถพัฒนาตัวเองให้ประสบความสำเร็จได้นะครับ อ่านหนังสือเนี่ยผมก็พยายามคิดว่าตัวเองเป็นฟองน้ำนะก็รับไอ้สิ่งที่เขาเขียนไว้ จะเอามาใช้ไม่เอามาใช้ขึ้นอยู่กับเรา แต่ตอนนี้มันอยู่ในตัวเราแล้วนะครับ ข้อเจ็ดนะครับ อยากรู้ว่าเราทำได้ดีแค่ไหน ให้ขอคำแนะนำว่าเราจะทำได้ดีขึ้นอย่างไรครับ แปลว่า อย่าเอาแค่เมื่อกี้ผมพูดผิดนะไม่ใช่ไม่ใช่อยากนะอย่ารู้แค่ว่าเราทำได้ดีแค่ไหนแปลว่า เราอย่าไปบอกถามเพื่อนบอกเฮ้ยแกตกลงฉันทำได้ดีหรือไม่ดีวะแค่เนี้ยไม่มีประโยชน์ถ้าเพื่อนบอกดีแล้วเราก็ไม่รู้จะยังไงต่อถ้าเพื่อนบอกไม่ดีก็จบ อย่าเอาแค่ feedback ครับเอา advice advice คือคำแนะนำ ให้ขอคำแนะนำว่า เราจะทำได้ดีขึ้นยังไงเช่น เออเฮ้ยนายทำไม่ดีนะ เราแนะนำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันเนี้ยจะเป็นประโยชน์กับเราเพราะฉะนั้นขอคำแนะนำเขาอย่าขอแค่ feedback ว่าเราดีหรือไม่ดีนะครับ ข้อแปดครับ เลือกรับแต่ข้อมูลดีๆโดยให้พิจารณาว่าคนที่ให้ข้อมูลเหล่านั้นน่าเชื่อถือแค่ไหนรู้จักเราดีแค่ไหนและเป็นห่วงเราแค่ไหนอันแรกก่อนนะ บางคนบอกมันมีมันมีคำแนะนำเยอะเลยผมว่าสามข้อนี้น่าสนใจเลยน่าเชื่อถือปะ ถ้าสมมติมีคนแนะนำให้ผมทำพอดแคสต์สมมุตินะ คนนี้ไม่ไม่เคยทำพอดแคสต์มาก่อนเลยแล้วมาบอกว่าพอดแคสต์มันดีอย่างงู้นดีอย่างงี้อันนี้ไม่น่าเชื่อถือเพราะว่าเขาไม่มีความรู้เรื่องนี้ นะ อันที่สองคือเขารู้จักเราดีแค่ไหนบางคนรู้นะ แต่บอกให้ทำพอดแคสต์แต่เขาเป็นคนที่ไม่เคยรู้จักเราเลย การที่เขามีความรู้แต่เขาไม่รู้จักเราเนี่ยคำแนะนำนั้นมันอาจจะไม่ apply กับเราก็ได้ เอามาใช้กับเราก็ได้นะเอามาใช้กับเราไม่ดีก็ได้จริงไหม ผมอาจจะเป็นคนเงียบ introvert ไม่กล้าพูดคุยกับใครแล้วเขาก็บอกว่าเออเขารู้จักพอดแคสต์นะเขาทำมา สามพัน ตอนแล้ว แต่เขาไม่รู้จักผมดีเนี่ยอันนี้เราเราฟังเขาได้นะไม่ได้แปลว่าห้ามเขาพูดนะแต่ว่าเออคำแนะนำนี้มันอาจจะไม่ apply กับเรา สุดท้ายนะ น่าเชื่อถือรู้จักเราดีแต่เขาไม่แคร์เราเลย แนะนำไปมั่วๆซั่วๆอย่างเงี้ย เขาไม่ได้เป็นห่วงเราเนี่ย ไอ้อย่างเงี้ยเราก็ต้องฟังหูไว้หูเหมือนกันคือเขาน่าเชื่อถือนะเขารู้จักเรานะแต่เขาอาจจะแบบไม่ได้หวังดีกับเราก็ได้นะไม่ได้เป็นห่วงเราก็ได้นะเพราะนั้นถ้าเกิดใครที่หนึ่งน่าเชื่อถือสองรู้จักเราสามเป็นห่วงเราฟังเหอะสมมติคุณพ่อคุณแม่เรา น่าเชื่อถือไหมโอ้คุณพ่อคุณแม่มีความรู้เรื่องนี้เยอะเลยรู้จักเราไหมแน่นอนรู้จักตั้งแต่เกิดเลยจนถึงปัจจุบันเลยเป็นห่วงเราไหมแน่นอนฟังเหอะนะแล้วมีโอกาสที่เราจะได้รับข้อมูลดีๆจากคนกลุ่มนี้ฮะเพราะเขาทั้งเก่งเขาทั้งรู้จักเราแล้วเขาทั้งเป็นห่วงเรานะครับ ข้อเก้าครับ ชัดเจนและตรงไปตรงมาในคำพูดของเราแต่พูดด้วยความเคารพคนอื่นนี่เป็นลักษณะของการให้คำแนะนำครับ ให้ feedback ที่ดี feedback ที่ดีมันจะไม่ใช่ลักษณะที่ว่าเขาทำไม่ดีแล้วเราอ้อมไปอ้อมมาเออจริงๆมันก็โอเคนะผมว่ามันก็ใช้ได้อย่างนี้ไม่ดีเพราะว่าเราไม่ตรงไปตรงมาในคำพูด แต่ก็อย่าใช้ความตรงไปตรงมาความตรงไปตรงมาเนี่ย เป็นข้ออ้างของความหยาบคายบางคนเนี่ยแยกไม่ออกนะผมเป็นคนตรง คุณไม่ใช่เป็นคนตรงครับคุณเป็นคนหยาบคายครับเช่นแกมันควายมากเลยแกมันงี่เง่า ไม่ใช่คนตรงนะคนพวกนี้ไม่ใช่คนตรงนะเขาเป็นคนหยาบคายครับ แปลว่ายังไงฮะเราบอกเขาได้ครับว่าเขาไม่ดีตรงไหน สมมุติเรามีลูกน้องเนี่ยเราบอกเขาว่าเออเนี่ยตรงนี้คุณต้องปรับปรุงนะสิ่งที่คุณต้องปรับปรุงเนี่ยมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่เราพูดด้วยความเคารพเขาครับเราพูดด้วยความหวังดีที่อยากให้เขาดีขึ้นถ้าคุณปรับปรุงตรงนี้เนี่ยรับรองเลย perfect เลยที่ผ่านมาเนี่ยที่คุณทำมาทั้งหมดเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันดีหมดแล้วแต่ว่ามันยังเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยที่เพิ่มขึ้นไปได้อีก ฟังแบบนี้ตรงไปตรงมาไหมตรงไปตรงมาอะไรดีเราบอกว่าดีฮะอะไรที่ยังด้อยอยู่เราบอกว่าด้อยแต่เราพูดด้วยคำแนะนำเราพูดด้วยความเคารพเราพูดด้วยใช้การภาษาที่มันเป็นภาษาที่ดีภาษาที่ให้ความเคารพไม่ใช่เหยียดคนไม่ใช่ว่าคนนะ ข้อสิบครับพยายามทำอะไรให้ดีเลิศแต่อย่าถึงกับต้องสมบูรณ์แบบ ทำไมครับสมบูรณ์แบบข้อแรกนะคุณจะไม่มีทางถึงตรงนั้นแล้วหลายครั้งก็กลายเป็นข้ออ้างที่จะทำให้คุณไม่ทำนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ดีอะดีครับไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยอาจารย์นพดลเขาไม่สมบูรณ์แบบทำให้มันเละไปเลยไม่ไม่ต้องเละฮะทำให้ดีเลิศนั่นแหละแต่อย่า perfect แล้ว perfect บางทีไม่จบนะไม่ไม่ได้สักเรื่องหนึ่งเพราะมันยังไม่ perfect สิบเอ็ดครับหาคนมาประเมินผลงานเราอย่างอิสระรับฟังแต่สุดท้ายเราต้อง make decision นะ สุดท้ายเราต้องเป็นคนตัดสินใจ ยอมทำให้คนอื่นผิดหวังดีกว่าให้ตัวเองผิดหวังชอบคำนี้ คืออย่างแรกต้องเปิดใจก่อนหาคนมามารีวิวผลงานเรา อิสระอิสระแปลว่าไม่ใช่ว่าไปจ้างรีวิวให้เขามาอวยเรานะแกอวยเออถ้าแกด่าเราแกคอมเมนต์เราเรางอนเลยเราไล่ออกเลยไม่ใช่ฮะเราต้องการคนที่มองไม่เหมือนกับเรามีความเห็นอย่างอิสระบางอย่างเขาชอบเขาก็ชอบบางอย่างไม่ชอบก็ไม่ชอบผมเนี่ยมีประสบการณ์ แต่ก่อนเขียนหนังสือด้วยตัวเองรีวิวกันเองอ่านกันเองก็ชอบสิ่งที่เราเองเขียนอยู่อยู่แล้ว แต่พอตอนหลังๆเนี่ยมีสำนักพิมพ์หลากหลายสำนักพิมพ์ได้เชิญผมไปเขียน ซึ่งต้องขอบพระคุณสำนักพิมพ์นะสำนักพิมพ์เขาก็มีบรรณาธิการนะ บรรณาธิการเขาอ่านงานเราอย่างอิสระ เขาไม่จำเป็นต้องมาเอาใจเราฮะถึงแม้ว่าเอาตรงๆผมว่าเขาก็มีความเกรงใจอยู่ระดับหนึ่งแต่พอเราแสดงออกให้เห็นถึงความเปิดกว้างว่าไม่ใช่เขาคอมเมนต์เราลองงอนด่าคืนเอาต้นฉบับกลับมาไม่ใช่ถ้าอย่างนั้นคุณจะไม่ได้รับ feedback ที่ดีเลย ผมบอกยินดีครับแก้เลยครับเอาเลยครับถ้าอะไรที่แก้ได้ผมผมยินดีผมรับฟังฮะ แต่ decision สุดท้ายเนี่ยควรอยู่กับเราครับมีบางคนเขาอาจจะอ่ะผมเขียนเรื่อง โอ เค อาร์ เนี่ย คนคอมเมนต์เนี่ยเขามองในมุมของการขายหนังสือเขาคิดว่าถ้าเพิ่มตรงนี้มันน่าจะดีสำหรับคนอ่านคนอ่านต้องชอบแน่ๆเลยแต่บางอย่างเนี่ยเราต้องเราต้องตัดสินใจฮะเพราะว่าสิ่งที่เพิ่มไปมันไม่ถูกต้องอ่ะ ถึงแม้ว่าคนอาจจะอยากได้แบบนี้เช่นอาจารย์บอกมาเลยว่า โอ เค อาร์ ของฝ่าย เอช อาร์ คืออะไรอาจารย์เขียนมาเลยได้ไหม ไม่ควร เพราะว่า โอ เค อาร์ เนี่ยมัน tailor made มันไม่ควรจะเขียนบอกว่าฝ่าย เอช อาร์ มี โอ เค อาร์ อันนี้เท่านั้น ซึ่งมันไม่มันไม่ถูก ถามว่าบรรณาธิการผิดไหมในในมุมของบรรณาธิการไม่ได้ผิด เพราะว่าบรรณาธิการก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่อง โอ เค อาร์ แต่เขารู้ว่าคนอ่านอยากได้แบบนี้ แต่ว่าผมรู้ว่าการให้แบบนี้เนี่ยมันไม่เหมาะสมมันไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราก็ make decision ได้แล้วบอกเขาได้ แล้วเขาเข้าใจนะ ผมบอกอย่างนี้ไม่ใช่ครับ ถ้าเราบอกแบบนี้มันคนจะหยิบไปใช้เลย ซึ่งไม่ถูกนะครับ สุดท้ายบรรณาธิการอาจจะอาจารย์แหมถ้าแก้ตรงนี้จะยอดขายเยอะขึ้น ผมอาจจะทำให้บรรณาธิการคนนั้นผิดหวังก็ได้ แต่ว่าตัวผมไม่ผิดหวังฮะเพราะหนังสือมันควรจะทำให้มันถูกต้อง ถึงแม้ว่ายอดขายจะลดลงก็ตามนะครับ ข้อ สิบสอง ครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ไปไหน ลองถามตัวเองว่า ถ้าเราไปถามตัวเองเมื่อ ห้า ปีที่แล้วว่าเรารู้สึกเขารู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราในวันนี้ คนใน ห้า ปีที่แล้วจะตอบว่าอย่างไร ทดลองกับตัวเองเหมือนกันนะ ห้า ปีที่แล้วเนี่ยผมกำลังแบบอยู่ในช่วงอาจจะแบบเบิร์นเอาท์อะช่วงที่แบบไม่ค่อยไม่ค่อยอาจจะก่อนหน้านั้นนิดหน่อยเนี่ยถ้าผมถ้าถามตัวผมเมื่อ ห้า ปีที่แล้วว่าตอนนี้ ห้า ปีเนี้ยผมรู้สึกไงนะผมจะรู้สึกว่าโอ้ผมจะดีใจมากเลย แปลว่าอะไรรู้ป่ะแปลว่าเราไปไกลมากแล้วครับ ตัวเราใน ห้า ปีที่แล้วเนี่ยมองตัวเราในปีนี้ผมคิดว่าเขาจะรู้สึกอิจฉาตัวผมในปีนี้เลยว่าโหยทำได้ดีว่ะอะไรเงี้ยสิบสาม ครับ ทุกความสำเร็จต้องมีคนคอยช่วยเหลือหาคนเหล่านั้นให้เจอ ความสำเร็จผมเนี่ยคนใกล้ตัวผมช่วยทั้งนั้น ไม่ใช่ช่วยในแง่ที่ว่ามามาพูดพอดแคสต์แทนผม ไม่ได้ช่วยในแง่ที่ว่ามาเขียนหนังสือให้ผมนะ ผมทำเองนะ เขียนหนังสือผมทำเอง สอนหนังสือผมทำเองทำพอดแคสต์ผมทำเอง แต่คนรอบตัวผมไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ภรรยาลูกๆ หรือน้องชาย น้องสะใภ้คนเหล่านี้เนี่ยคอยช่วยเหลือในมุมอื่นๆครับ เอาเอาทุกคนนะเอายกเอายกอย่างคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นกำลังใจให้ครับ ภรรยานี่หลายครั้งช่วยในแง่ที่ว่าลงมาช่วยเลยในในเรื่องหนังสือมาช่วย edit หนังสือที่ผมเขียนเองอ่ะภรรยาผม edit นะ หรือตอนนี้ผมเขียนกับสำนักพิมพ์สำนักพิมพ์มี editor มีบรรณาธิการให้ แต่ภรรยาผมช่วยหลาย ๆ เรื่องช่วยดูแลลูกช่วยรับลูกช่วยทำกับข้าวให้กิน ผมผมทำอะไรแบบนี้ไม่ได้จนถึงแบบนี้หรอกฮะถ้าผมไม่มีคนช่วยเหล่านี้นะครับ สิบสี่ ครับ พยายามทำให้การฝึกฝนทักษะต่างๆ เป็นไปด้วยความสนุกพร้อมๆกันทำไมฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเราฝึกฝนเราอยากจะพัฒนาศักยภาพที่ซ่อนอยู่ของเรา แต่มันเบื่อ เราจะเราจะอยากฝึกไหมฝึกแป๊บเดียวเราก็เลิกแล้ว เพราะฉะนั้นพยายามเปลี่ยนให้มันเป็นเกม เปลี่ยนให้มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ มันก็จะจะจะช่วยได้ สิบห้า นะครับ ไม่ต้องแข่งกับคนอื่นครับ ให้แข่งกับตัวเราเอง อันนี้เป็นคำตอบ จะเรียกว่าคำแนะนำที่เป็นเห็นเราเห็นอยู่บ่อยมาก แข่งกับคนอื่นมีแต่อิจฉาฮะ มีแต่ความรู้สึกคับแค้นทำไมคนนั้นมันเก่งกว่าเรามาเฮ้ยไม่โง่หรือโอ้ยไอ้นี่มันโกงอะไรเงี้ยถ้าคุณแข่งคนอื่นก็จะมี feel แบบเนี้ยไม่ต้องฮะเอาให้ตัวเองดีกว่าขึ้นกับตัวเองเทียบกับตัวเองในอดีตก็ได้ละแค่นั้น ถ้าไม่ดีขึ้นก็ไม่เป็นไรแพ้ตัวเองก็แพ้ไปเดี๋ยวก็แปลว่าในอดีตเราเก่งเนาะ <laughs> อะไรเงี้ย สิบหกครับ ไม่จำเป็นต้องยึดติดกับการฝึกฝนแบบใดแบบหนึ่งเท่านั้นครับ ลองเปลี่ยนวิธีการฝึกใหม่ๆบ้าง เออบางอย่างเนี่ยเราอาจจะฝึกแบบนี้แล้วมันมันไม่ work ก็ลองฝึกแบบใหม่ๆมั้งพัฒนาแบบใหม่ๆเราเคยพูดภาษาอังกฤษใช้วิธีนี้มันไม่มันไม่ get หรือว่ามันพูดมันอาจจะ get มันอาจจะดีมันระดับหนึ่งแล้วแต่มันไม่ไปไหนละก็หาวิธีฝึกภาษาอังกฤษใหม่ๆบ้าง สิบเจ็ดนะครับ รู้จักพักผ่อนก่อนจะรู้สึก burnout การพักผ่อนไม่ใช่การเสียเวลาไปเปล่าๆแต่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆไม่ใช่รอจนว่าฉันไม่ไหวแล้วฉันไม่อยากจะลุกจากเตียงแล้วฉันแบบหลับแบบไม่ไหวแล้วค่อยพักผ่อนไม่ไม่ไม่ทันนะ พักก่อนครับคุณจะได้ไม่ถึงจุดตรงนั้นแล้วไปถึงจุดตรงนั้นบางที มันมันมันแย่มากๆแล้วพักมันอาจจะไม่หายง่ายๆก็ได้ สิบแปดนะครับ เวลาเราถึงทางตันเนี่ยเราต้องรู้จักถอยเพื่อหาหนทางใหม่ๆเพื่อให้เราเดินต่อไปได้ฮะอย่าดันทุลังฮะอย่าทู่ซีลุยเข้าไปฮะคุณถึงทางตันคุณต้องหยุด แล้วเสร็จแล้วคุณค่อยๆถอยออกมา ดูเหมือนเราจะไม่ไปไหนนะเรายิ่งถอยหลังดูยิ่งแย่นะแต่การถอยหลังเนี่ยแหละมันจะทำให้เราไปข้างหน้าได้ได้ได้ไกลขึ้นนะครับ ข้อสุดท้ายฮะสิบเก้าครับ เวลาเราเริ่มทำอะไรใหม่ๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกขั้นตอนอย่างละเอียดครับ แค่รู้ทิศทางว่าเรากำลังไปถูกทางหรือไม่ก็พอแล้วฮะเพราะคุณยังไม่รู้ถ้าขั้นตอนหรอกว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบางคนรอเฮ้ยจะให้ทำมันต้องมีขั้นตอนชัดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่รู้ไม่รู้ก็ไม่ทำไม่ได้ฮะเดินไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวไปหาทางเอาเองแต่ต้องรู้ทิศทางนะไม่ใช่เดินมั่วซั่วนะ อ่ะวันนี้ขอหยุดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันมีทั้งหมดสามสิบแปดข้อก็ตั้งใจว่าจะมาครึ่งทางคือสิบเก้าข้อแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยผมจะมารีวิวต่อนะครับ โอเคครับหนังสือนะ Hidden Potential ตอนนี้ยังไม่มีแปลแต่ผมมั่นใจว่ามีแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีแปล Hidden Potential ของ Adam Grant นะครับถ้าใครอยากรีบอ่านไปหาอ่านได้หรือฟังรีวิวผมก่อนหรือว่าจะไปอ่านใน เพจ Nopadol's Story ก่อนก็ได้รีวิวไว้สามสิบแปดข้อนะครับ โอเคครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.